มีความรู้สึกว่าเป็นคนที่รักความสวยความงามค่ะ ก็เลยแบบว่าชอบให้ตัวเองแบบว่าสวยอยู่ตลอดค่ะ ก็ตั้งเป้าไว้ทีมชุดก็เป็นแชมป์นะคะ เพราะว่าปีนี้เราก็มาอย่างมั่นใจเลยค่ะ เพราะว่าตัวเตะของเราเนี่ยเต็มค่ะ เต็มมาก
คณะกรรมการผู้ตัดสินประกอบด้วย ผู้ตัดสิน
ครับสวัสดีครับต่อไปเป็นการแข่งขันในทีมก เซตที่1 0-3 ดี กรุงเทพธนบุรีได้แต้ม 1-4 0-4 เทพธนบุรีได้แต้ม เปลี่ยนส่ง 5-1 กรุงเทพธนบุรีได้แต้ม
ขอเชิญผู้ควบคุมทีมมหาวิทยาลัย
กรุงเทพธนบุรีได้แต้ม
มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ขอเชิญผู้ควบคุมทีมในโรงเรียนสายทะเบียนราชภัฏยะลา มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดและมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมส่งรายชื่อทีมชุดชาย
7-9 ดี ได้แต้ม 2-7 9 เทพธนบุรีได้แต้ม 21-13 เกมเส้นหลัง เปลี่ยนแดน เริ่ม 0-0 กรุงเทพธนบุรีได้แต้ม
เชิญผู้ควบคุมทีมมหาวิทยาลัยขอนแก่น จุฬาลงกรณ์มหา
2-1 กรุงเทพธนบุรีได้แต้ม เทพธนบุรีได้แต้ม 4-3 กรุงเทพธนบุรีได้แต้ม 7-5 ออก เทพธนบุรีได้แต้ม 5 ออก ราชบุรีได้แต้ม 6 เทพธนบุรีได้แต้ม เป็นส่ง 20-12 ราชบุรีได้แต้มเปลี่ยนส่ง เพชรธนบุรีได้แต้ม 21-13 เกมเส้นหลัง ในเซตที่2นายเพชรธนบุรีชนะ 21
ประจำที่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อไข่มุก จันจิรา พระสังครนะคะ อายุ 20 ปีค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีค่ะ คณะนิเทศศาสตร์ค่ะ
พูดถึงการมาแข่งครั้งนี้หน่อยครับ นอกจาก ฝีมือที่เตรียมมาแล้ววันนี้หน้าต้องเป๊ะผมต้องปังด้วย พูดถึงที่มาที่ไปหน่อยครับ
ก็มีความรู้สึกว่าเป็นคนที่รักความสวยความงามค่ะ ก็เลยแบบว่าชอบให้ตัวเองแบบว่าสวยอยู่ตลอดค่ะ
วันนี้แต่งหน้าใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
ก็ไม่นานเท่าไหร่ค่ะ แค่มีขนตาก็ตื่นมาสวยเลยค่ะ
ครับผม ปกติชอบแต่งหน้าทำผมอยู่แล้ว จุดเริ่มต้นที่แต่งหน้าทำผมมาเตะตะกร้อนี่เริ่มมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ก็เริ่มตั้งแต่สมัยมัธยมช่วงมัธยมปลายค่ะ ชอบแต่งหน้ารักสวยรักงาม ก็เลยแต่งมาเรื่อยๆ
ครับ มันเป็นอุปสรรคไหมครับ ทั้งติดขนตาทั้งอะไรอย่างนี้ เวลาแข่งมันมีเป็นปัญหาไหม
ไม่เป็นปัญหาค่ะ ก็ถ้าเป็นรองพื้นก็เลือกเบอร์ที่มันเข้ากับเฉดสีของเราค่ะ ก็คือเป็นคนผิวขาวเหลืองอย่างนี้ก็ใช้แบบว่ารองพื้นที่มันเหมาะสมกับเรา
อ่าฮะ พูดถึงการแข่งขันกีฬามหาลัยครั้งนี้นะครับ ตั้งเป้าไว้ยังไงบ้างครับ
ก็ตั้งเป้าไว้ทีมชุดก็เป็นแชมป์นะคะ เพราะว่าปีนี้เราก็มาอย่างมั่นใจเลยค่ะ เพราะว่าตัวเตะของเราเนี่ยเต็มค่ะ เต็มมาก ค่ะ ก็ฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยนะคะ ที่กีฬา มหาลัยครั้งที่ 48 ดอกจานบ้านเชียงเกมที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ